มากมายเหลือเกินมาส่งพี่นิดสาธิตทองจันทร์ของเรานะคะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่นิดสาธิตทองจันทร์พร้อมด้วยน้องดานะคะวันนี้เห็นศิลปินมีแต่รุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ พิมพ์ใจอาจสีแต่งตัวบ่เรียบร้อยเท่าที่ควรค่ะเพราะว่า บางครั้งนะคะก็มีแนวส่วนตัวอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าที่เป็นเหลียวเห็นอยู่ดีนะคะ มีแต่หมอลำใหญ่กันว่าหมอลำทางกาฬสินธุ์กับวีรพงษ์วงศิลป์คันว่าหมอลำเพิ่นกับมอบให้พิมพ์ใจและก็รุ่งโรจน์นะคะมื้อนี้มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหลายท่าน เราว่า วิมานลอยฟ้า คำนวณวันเวลา มาข้างหน้าวัน ดี เออรอวันนั้นที่มาถึงวันที่มีลูกเต้าและมีเจ้าเป็นคู่ใจ อันวิมานสิ่งที่ได้วาดไว้ สังขา ฟ้าพังสลาย กายใจสังขารา ที่กับคนคือเจ้า ละงานหนักนิดก็เอาละงานเบานิดก็สู้ สนาผิดประตู บ่ให้อายสู่โต ขอบคุณหลายๆค่ะทุกท่าน
อ่ะไอ้ดาวแก้มนะยิ้มไอ้ดาวแก้ม ไอ้ดาวแก้มนิดนึงเอาแก้มนิดนึงนะแก้ม
ค่ะแจ่มนภาเพชรพลานชัยนะคะ
เห็นเนาะ
ขอกราบเอ่อก่อนอื่นกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านทุกรูปทุกองค์กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ
หลังจากหลังจากหมอลำ หลังจากหมอลำแจ่มนภาแล้วก็จะเป็นหมอลำ
กราบสวัสดีนะคะศิลปินทุกๆท่านที่มา
สุภาพดาวดวงเด่นนะคะเพราะฉะนั้นหมอลำสุภาพไปยืนไปยืนเลยค่ะ
ให้เกียรติของ พี่นิดสาธิตทองจันทร์
ไปยืนเลยค่ะ
นะคะ
เอ่อเอ่อ
กับว่าบอกอย่างหลายนะคะเพราะว่าศิลปินมาหลายค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะสื่อมาส่งพี่สาธิตเท่าก็ขอให้ดวงวิญญาณพี่สาธิตพินิจทองจันทร์ของเราไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะคะ
นิดนึง
เชิญนะคะให้คุณพี่
เชิญค่ะ
มาบอกน้ำจักหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้หมอลำสุภาพดอยดวงเด่นเข้าเข้ากล้องด้วยนะคะเข้าซีรีส์ด้วยเชิญเลยค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะอ้อมไปทางฝั่งนู้นเลยค่ะเชิญค่ะอ่าอันนี้หมอลำสุภาพดาวดวงเด่นนะคะค่ะ